ครับ ป่าตองคอมแบ็ต ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนนะครับ เราเปิดหัวกันด้วยคู่ที่ 1 ของรายการ พรหมลิขิต ช.เมืองภูเก็ตนะครับ ขวามือของผม แล้วก็วิสันเล็ก ส.รักษามวยไทย ซ้ายมือของผมครับ พรหมลิขิต ช.เมืองภูเก็ต นี่ชายภูเก็ตหรือเปล่า
ใช่
ใช่เหรอ ใช่ แล้วต่อยมากี่ครั้งแล้วลูก
ต่อยมาสองไฟต์ครับ
สองไฟต์ เป็นไงบ้าง
ก็ชนะสอง
ชนะทั้งสองเลย
ครับ
ยังไม่แพ้ใครเลยสิ สองไฟต์
ครับ
ต่อยที่นี่ป่ะ
ที่บางลา 1 ที่นี่
ที่นี่หนึ่งเนี่ย ที่นี่ครั้งล่าสุดนี้ชนะด้วย
ครับ
ใช่ไหม แล้วเคยเห็นคู่ชกชกไหม
ไม่เคย
แล้วซ้อมมาเป็นไง
ซ้อมมาอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง ร่างกายเป็นไง คิดว่ายืนอยู่ได้ห้ายก
ก็ยืน
ยืนได้ ครับ ใจสู้สักอย่าง
ครับ
นะ เคยเห็นคู่ชกชกไหมลูก
ไม่เคย
ไม่เคย แล้วจะเอาลูกไหนชนะเขา
ใจครับ
ฮะ
ใจครับ
หัวใจ อ๋อ คนที่ไหนนี่ลูก
เกิดภูเก็ตแต่ไปอยู่หาดใหญ่ครับ
อยู่หาดใหญ่ อ๋อ
เพิ่งย้ายมา
เพิ่งย้ายมา
ครับ
อ่ะ ขอกำลังใจชาวหาดใหญ่หน่อย
ขอกำลังใจชาวหาดใหญ่เชียร์ผมด้วยครับ
หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะ
ครับ
บ้านเดียวกัน อ่ะ ส่วนวิสันเล็ก ส.รักษามวยไทย อายุเท่าไหร่เนี่ย
25 ครับ
25
ครับ
นี่ก็เด็กอยู่นะ แล้วเราต่อยมากี่ครั้งอะ
10 ครั้งครับ
ฮะ
10 ครั้งครับ
กี่ครั้งนะ
10 ครับ
10 ครั้ง
ครับ
แน่นอนนะ
ครับ
10 ครั้งชัวร์
ครับ
แล้วเคยเห็นน้องเขาชกไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครับ
แล้วจะเอาลูกไหนชนะเขา
ศอก
ศอก
ครับ
เตรียมศอกไว้
ครับ
นะครับ แล้วซ้อมนานไหมเนี่ย
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์กว่าร่างกายดี
ครับ ครับ
มั่นใจ
ครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
เต็ม 100 ครับ
เต็ม 100 คนที่ไหนเนี่ย
คนระนอง
คนระนอง อ่ะ ขอกำลังใจชาวระนองนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้วิสันเล็กเมืองระนองด้วยครับ
ครับ ใช้ ส.รักษามวยไทย
ครับ
หรือใช่เมืองระนอง
ส.รักษามวยไทย
อ๋อ แต่เป็นคนระนองนะครับ เอาละครับ คุณ คืนนี้เปิดหัวคู่แรกของรายการครับ ติดตามชมนะครับ